ขัดเสร็จเรียบร้อย เหลือทำสีและประกอบ ลำนี้พี่เขาบอก ปีกไม่ต้องนะ ทำแต่ตัวลำให้หน่อย พอดีลำเดิมอ่ะโดนขโมย อืม ขโมยก็ขโมยไปแต่ลำไม่เอาปีกไป อืม อ่ะนี่ก็ เหลือทำสีแค่นั้นแหละ สิ้นเดือนก็คงเสร็จอ่ะ ผู้ช่วยผม อืม ตัวเริ่มใหญ่แล้ว เริ่มวุ่นวายแล้ว นี่ ปิดตัวตลอด อืม ใกล้จะส่งงานให้พี่เขาแล้ว ประกอบง่ายครับ ลำนี้ประกอบไม่ยาก เป็นลำเล็กนะ ปีกเมกสิบแปด ประกอบชุดหางไปดูคร่าวๆ ประกอบให้ดูเฉยๆนะยังไม่เสร็จ สิ้นเดือนคงได้ส่งงานให้ให้พี่เขา พี่เขาบอกไม่รีบ ไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ หัวเครื่องบินก็ไม่เอา ปีกก็ไม่เอา
ดำหมายเลข
อ่า
หนึ่งห้าสามสาม
เอาแค่เนี้ย
สองห้าหกสอง นายอภินันท์ เทียนวรวัฒน์ขับรถโดยประมาท
ให้ทำแต่ลำตัวให้
แก่ความตาย ศาลพิจารณาพฤติการแห่งคดีแล้ว พิพากษาให้ จำเลยเป็นเวลา
เหลือห้องนักบินนิดหน่อย
โดยไม่รอลงอาญา สองหมื่นบาท
Mustang ลำไม้ สองห้า
ประโยชน์แก่